สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่ค่ะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ มาลุ้นกันนะ เดือนที่ 11 ของปีแล้วนะคะ ชาวกันย์นะคะ เรื่องราวความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย น่าจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะว่า Love Story ของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นดวงรวมๆนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าแบ่งแบบอื่นแล้วมันตรงเอาตามนั้นได้ค่ะ รายละเอียดในการแบ่งนะคะ วันที่ในการแบ่งสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ว้าว พลังงานถือว่าดีเลยนะตรงนี้นะคะชาวกันย์นะคะ เดี๋ยวมาดูกับน้องนกนะคะ ขอดูไพ่น้องนกอีกหนึ่งใบนะคะสำหรับพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะสำหรับที่ 3 นี้ โอเคเลย มาดูซิว่า มีพลังงานอะไรบ้างนะคะ ชาวกันย์ดวงความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Chain นะคะ Chain คือห่วงโซ่นะคะ Loyalty is the chain that links you together นะคะ unbreakable ว้าว มันเชื่อมต่อกันมานานมากๆแล้วนะคะ หรือเชื่อมต่อกันอย่างมั่นคงแข็งแรงแล้ว ระหว่างหัวใจของคุณกับเขานะคะ มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจให้แก่กันและกันนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำลายความรักระหว่างคุณกับเขาลงไปได้นะ หรือว่าในวงจรแห่งความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ถ้าเกิดว่ามันถูกทำให้แยกขาดออกจากกันไปนะ มันก็จะกลับมาเชื่อมกันใหม่ กลับมาดีกันใหม่ กลับมาหากันใหม่ได้เสมอนะคะ เป็นความรักที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้จบ ไม่รู้สิ้นนะคะ กลับมาพลิกสถานการณ์อะไรต่างๆได้นะคะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆมาได้นะ belonging ว้าว เขาก็เป็นของคุณ คุณก็เป็นของเขานะคะ ชาวกันย์นะคะ เหมือนกับมันเกิดมาเพื่อกันและกันก็ได้นะ หรือคุณเป็นคู่รักที่พร้อมที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สร้างทรัพย์สมบัติมากมายนะคะ เพื่อเป็นเจ้าของร่วมกันก็ได้นะคะ Find belonging in love นะคะ Depend on each other นะคะ เป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคุณทั้งสองคนนะ คุณอาจจะเก่งกับเก่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วยิ่งมาอยู่ด้วยกันก็ยิ่งช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนนะคะทำให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปด้วยกันนะคะ มีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนะคะ ชาวกันย์ ดูสิว่าใบนี้จะเป็นยังไงนะคะ Inheritance นะคะ Learn from the past นะคะ Inherit wisdom for the future ทีนี้คำนี้นะคะ มันแปลว่ามรดกการสืบทอดนะคะ แสดงว่า ความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีอะไรหลายอย่างนะคะ ที่จะสร้างมาร่วมกันนะคะ เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะคะ สืบทอดกิจการนะคะ หรือมาทำธุรกิจทำอะไรด้วยกันหรือเปล่านะคะ เป็นทั้งคู่ที่ช่วยกันสร้างนะคะ เป็นทั้งคู่ที่จะเจริญเติบโตแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันก็ได้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะ I watch over you every day ว้าว หัวใจใหญ่มากเลยนะคะ บางคู่อาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะ ส่องกันตลอดนะคะ คอยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันสนับสนุน support กันตลอดก็ได้นะคะ ส่งความห่วงใยไปให้กับเขาตลอดเวลานะคะ โอ้ you never alone นะคะ คุณจะไม่โดดเดี่ยวนะ ตั้งแต่ที่คุณกับเขาได้พบเจอกันน่ะ มันไม่มีความโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาอีกต่อไปแล้วนะคะ มีเรื่องยิ้มหัวเราะ มีเรื่องที่คุยกันได้นะ ฮิวใจกันได้นะคะ รู้สึกมั่นคง รู้สึกเหมือนว่าโลกนี้มีคนคนหนึ่งที่จะ คอย เข้าใจเราอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ สร้างความทุกข์ใจให้กับเราแค่ไหนก็ตามนะคะ ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะคะ ในเมื่อมีความรักตรงนี้มายืนอยู่เคียงข้างคุณนะคะ หรือคุณยืนอยู่เคียงข้างเขานะไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้I was met by so many loving people นะคะ หรือว่าในการที่ คุณกับเขาได้มาเจอกันเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนโลกนะคะ เปลี่ยนสังคมนะคะ ได้มาเจอกับผู้คนใหม่ๆที่เป็นที่รักนะคะ หรืออาจจะมาเจอกับเพื่อนของเขา ครอบครัวของเขานะคะ แล้วก็มีแต่ผู้คนที่ใจดีมากมายนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือว่าช่วยเหลือ support คุณกับคนรักนะคะ ให้เหมือนกับมันมีที่พึ่งทางใจนะคะ ที่ยึดเหนี่ยวใจ หรือเป็นลักษณะของการ support ในฐานะของ แฟนคลับลูกค้านะคะ หรืออะไรก็ตามนะ ลูกค้าน่ารักน่ารักที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ Pelican นะคะ นกเขาเรียกนกอะไรนะ นกกระสานกอะไรนะ นกที่อายุยืนยืน ได้แล้วนะ นกกระทุงนะคะ เพราะนกกระสาจะขายาวนะ ขาสั้นๆป้อมๆอย่างนี้นะคะ โอ้เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างนกกระสากับห่านหรือเปล่า <laughs> นะคะ เป็นนกกระทุงที่มีชีวิตยืนยาวนะ เหมือนความรักกับของคุณกับเขาเนี่ย มันจะยืนยาวต่อไปนะคะ Choose to follow the path of forgiveness นะคะ and raise your vibration นะคะ คุณสองคนเนี่ยเรียนรู้ผ่านเรื่องราวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมามากมายเลยก็ได้นะคะ เรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ตอนนี้เหมือนกับมองตาก็รู้ใจแล้วนะคะ เหมือนเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณระหว่างคุณกับเขานะให้เติบโตไปด้วยกันนะ ในการที่จะมีความรักที่ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคตรงนี้นะคะ ชาวกันนะคะเหมือนกับมันเป็นพลังงานความรักที่ต่อสู้ยืนหยัดนะคะ มีปัญหาอะไรก็ให้อภัยกัน แล้วก็พร้อมที่จะเป็นคู่แท้ให้กับกันและกันต่อไปนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะ รักที่ยืนยาวมั่นคงนะคะ ชาวกันนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อกับรายละเอียดจากไพ่ทาโร่ค่ะ ค่ะ มาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ชาวกันนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ใบแรกคุณได้ไพ่ของ7เหรียญนะคะ ความผูกพันนะ อะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลายนะ หรือบางคู่รักกันมา7เดือนแล้ว 7 ปีแล้วนะคะ ผูกพันมั่นคงนะคะ อยากที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน โอ้6ถ้วยด้วยนะคะ พลังงานความรักนะคะ 6ถ้วยความรักที่ อาจจะมีความแตกต่างนะ ในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามนะคะ หรือบุคลิกภาพแตกต่างกันมากๆ คนละขั้วมากๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ ตราตรึงมากๆนะคะ ที่ขาดกันไม่ได้นะ เหมือนกับ มันเป็นอะไรที่รอคอยกันมานานมากๆก็ได้นะคะ 6ถ้วยก็เหมือนความรักที่เคยเป็นคู่กันในอดีตชาติแล้วได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะในชาติภพนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นความรู้สึกโหยหาความรักอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ขาดกันและกันไม่ได้ต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนนะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องกลับมาดีกันแล้วนะคะ 6ถ้วยตรงนี้ มีไพ่ของ1เหรียญว้าวหรือจะเป็นคู่สร้างนะคะ พฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่คุณกับเขากำลังทำด้วยกันแล้วประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ บางคู่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะ1เหรียญนะคะ เงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ มรดกตกทอดหรือว่าการประสบความสำเร็จในการ ทำธุรกิจนะคะ หรือว่าได้เงินก้อนโตมาจากน้ำพักน้ำแรงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือมีเซอร์ไพรส์นะคะ เขาอาจจะซื้อของชิ้นใหญ่อะไรบางอย่างนะคะ ให้กับชาวกันย์ก็ได้นะคะ 1เหรียญตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่คอย support กันนะคะ เรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์นะ โอ้ยวันนี้พยายามอดกาแฟนะ <laughs> บางคนเขาบอกว่าอดกาแฟแล้วใจสั่นนะ อันนี้มือสั่น <laughs> นะคะ กินเยอะไม่ดีนะ ว่ากระดูกก็บางนะคะ เป็นคนแบบ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แคลเซียมมันสะสมน้อยนะคะ กินกาแฟบ่อยก็ไม่ดี มีไพ่ของ5เหรียญนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย Judgment ค่ะ โอ้ Temperance นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะ เหมือนเรื่องราวความรักของชาวกันเนี่ยนะคะ คุณเหมือนกับ รอจังหวะรอโอกาสอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางทีอาจจะเป็นลักษณะของการสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ ในการที่จะสร้างชีวิตคู่นะคะ ให้มั่นคงสวยงามก็ได้นะ บางคนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตการณ์นะคะ ในเรื่องของทางการเงินอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะ บางคู่อาจจะแต่งงานกันแล้วนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะ ลืมมันไปนะคะ บางคู่อาจจะเหมือนกับ พยายามสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ หรือพยายามมุ่งมั่นทำงานนะคะ หันไปโฟกัสกับอนาคต หันไปโฟกัสกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้วอาจจะละเลยนะคะ เรื่องของความรักความใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจารย์ว่ามันจะเป็นพลังงานของการกลับมาของความรักนะคะ ที่รู้สึกว่า อะไรบางอย่างที่มันหายไปเนี่ย มันควรจะกลับคืนมาได้แล้วนะคะ บางทีอาจจะเป็นการอะไรแบบง่ายๆนะ ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน จูงมือกันไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ตัวติดกันเหมือนอย่างที่เคยเป็นมากขึ้นก็ได้นะคะ ใส่ใจกันมากขึ้นนะ เพราะว่า Judgment กับ Temperance นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีๆ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ แล้วมันถึงเวลาของคุณแล้วนะ Judgment นะคะ ที่คุณกำลังจะได้โอกาสดีๆ จังหวะดีๆ ที่เข้ามาในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่ความรักของ ชาวกันกำลังจะได้รับความสมหวังแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเก็บเงินนะคะ พร้อมที่จะแต่งงานได้แล้วนะคะ หรือบางคู่เหมือนกับว่าตกลงกันได้แล้ว Temperance นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ มาอยู่ด้วยกันนะ ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ก็ได้นะคะ Judgment มีข่าวดีนะ เทวดามาเป่าแตรแล้วนะคะ นะ Temperance ก็เป็นปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องราวความรักนะคะ การเปลี่ยนแปลงดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเรื่องราวความรักของชาวกันย์นะคะ มาดูบทสรุปความรักของคุณกันต่อ มีไพ่ของ The High Priestess โอ้หรือว่าบางคู่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ กำลังจะได้ชัดเจน กำลังจะได้ลงเอยกันแล้วนะ 7 ดาบค่ะ มีไพ่ของ The Chariot นะคะ บางคู่เป็นความรักทางไกลนะคะ อาจจะกำลังจะได้เจอกันแล้วนะ หรือบางคู่อาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงหรือเปล่านะ มีเกณฑ์ให้ได้เจอตัวจริงกันแล้วก็ได้นะคะ มีไพ่ของ5ดาบค่ะ เป็น2เหรียญนะคะ มีไพ่ของ Tower นะ เหมือนเรื่องราวความรักของชาวกันเนี่ยนะคะ มันกำลังจะก้าวพ้นผ่านอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับไม่แน่นอนนะคะ บางคู่อ่ะเหมือน จะได้แต่งแต่ก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันสักทีนึงนะคะ หรือบางคู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ล่ำๆว่าจะชัดเจนกันมา แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เหมือนกับมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่สู้ที่ลุยมากๆนะคะ ในการที่จะทำให้ความรักตรงเนี้ยมันพบกับทางออกที่สวยงามสักทีหนึ่งนะคะ มันไม่ต้องหลบซ่อนหรือมันไม่ต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือมันเหมือนกับว่าให้ความชัดเจนให้โลกนี้ได้ประจักษ์สักทีหนึ่งนะคะ พลังงานแบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมสิ มีไพ่ของสี่ดาบค่ะ เหมือนกันรออะไรบางอย่างมานานแล้วกับความรักตรงนี้ใช่ไหมนะสี่ดาบนะคะ หนึ่งดาบค่ะ ว้าว10ถ้วยนะคะ ไพ่ครอบครัวก็มานะชาวกัน แล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ เหมือนกับการรอการตัดสินใจนะ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้สำคัญมากๆก็ได้นะคะ เป็น เหมือนกับ การเปลี่ยนชีวิตของคุณไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าการตัดสินใจ1ดาบแล้วก็10ถ้วยนะคะ มันอาจจะหมายถึงตัดสินใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นครอบครัวไปด้วยกันนะคะ หรือบางคู่อาจจะตัดสินใจ ที่จะมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะคะ ตามคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาได้ให้ไว้ด้วยกันก็ได้นะ หรือว่าจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ จะได้มาเป็นตัวจริงแล้วนะคะ 1ดาบแล้วก็10ถ้วยนะคะ มาสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าความรักทางไกลอาจจะมีเกณฑ์ได้มาอยู่ด้วยกันนะ หรือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ให้สถานะแฟนนะ น่าจะได้ให้สถานะแฟนหรือว่า10ถ้วยพาไปพบครอบครัวก็ได้นะคะ พลังงานของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เหมือนกับว่าถ้าเขาจริงจังแล้วรับปากแล้วนะคะ เขาพร้อมลงมือทำเขามุ่งมั่นมากๆนะคะ ในการที่จะเดินหน้าให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสมหวังในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอ้ความรักเดินหน้ามากๆนะคะชาวกันนะคะ ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวไปเจาะลึกนะคะกับเรื่องราวของเขานะจากไพ่ทาโร่นะคะชาวกัน ขอดูในฝั่งของเขาก่อนสิว่า เขาคิดอะไรยังไงกับคุณในช่วงพฤศจิกายนนี้ ว้าว 6ถ้วยอยู่กับเขานะคะ Nostalgia นะคะ พลังงานของความคิดถึงคะนึงหามากๆนะคะ หรือเป็นความรักทางไกลนะคะ Memories นะคะ เขามีความทรงจำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ดีกับคุณนะคะ หรือว่า past ความทรงจำในอดีต หรือไม่แน่ใจว่าความทรงจำในอดีตชาติอะไรหรือเปล่านะ ที่มันลึกซึ้ง ทำให้เขามุ่งมั่นในความรักครั้งนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าเขากับคุณจะแตกต่างกันเรื่องของเชื้อชาติอายุศาสนายังไงก็ตามนะคะ มันมีความรักที่ดูดดื่มมากๆนะคะ มีแรงดึงดูดมากๆนะคะ ที่คุณทำให้เขารู้สึกได้ Strength นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ค่ะ6ดาบนะ หรือจะมีการเดินทางมาหาจริงๆนะคะ 6ดาบไพ่การเดินทางนะคะ หรือมีการ moving forward นะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือเปล่านะ เขาอยากมาอยู่กับคุณหรือคุณอยากมาอยู่กับเขานะ อาจจะเป็นจริงได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ มีไพ่9เหรียญค่ะ3ถ้วยนะคะ มาชนแก้วกันด้วย <laughs> เฉลิมฉลองกันแล้วนะคะ celebration Temperance นะคะ พลังงานชาวธนูก็ได้นะคะ โอ้ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะ ในฝั่งของเขา หรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การที่เขาทำตามสัญญาอะไรบางอย่างที่ให้ไว้กับคุณนะคะ 3ถ้วยได้มาอยู่ร่วมกันหรือมารับคุณไปอยู่ด้วยนะคะแล้วบางทีมันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาแบบกระทันหันมากๆนะคะ อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของสิ่งดีๆที่เขาอยากที่จะทำให้คุณอยากที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ชาวกันย์ ว้าว พลังงานนี้นะคะ ทั้งรักทั้งคิดถึงนะ หรือว่าเป็นลักษณะของอยากอยู่ใกล้อยากติด skinship กับคุณแล้วนะคะ ชาวกันย์นะคะ พร้อมเปลี่ยนแปลงพร้อมเดินหน้าเพื่อทำให้ความรักตรงเนี้ยมันสมหวังแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งของคุณบ้างนะคะ ชาวกัน มีไพ่ของ The Lover ว้าว ใบแรกก็ความรักเลยนะ คุณรักเขามากๆนะคะ Twin Flames นะคะ เหมือนรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้นะ เกิดมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะ หรือพยายามเรียนรู้พยายามปรับตัวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ว้าว The Sun นะ happy นะ แสดงว่าเขามาเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณหรือเปล่านะคะ หรือบางคู่ถึงเกณฑ์แล้วจะได้มั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะคะ มีไพ่ของ7ดาบค่ะ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ The Fool นะคะ แล้วก็5ไม้เท้าค่ะ โอ้ เหมือนกับมันมีพลังงานของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง7ดาบที่เคยแอบเคยซ่อนนะคะ ความรักที่เคยต้องหลบๆซ่อนๆหรือเปล่า ตอนนี้เป็น The Sun แล้วนะคะ ประกาศตัวชัดเจนแล้ว มีสถานะแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เขาเอาจริงแล้วนะคะ หรือว่าเขาประกาศอิสรภาพแล้วนะคะ พร้อมที่จะมาแก้ไขปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ พลังงานความรักตรงนี้อะไรที่คุณเคยรู้สึกอึดอัดคับข้องใจตอนนี้ The Fool มันโล่งแล้วนะคะ อะไรที่เคยเป็นความตึงเครียดนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับมันมีทางเลือกมันมีทางออกมันมีแสงสว่างเข้ามาให้คุณกับเขาเนี่ยได้ตกลงได้พูดคุยกันนะคะ ได้หาทางออกที่สวยงามร่วมกันได้แล้วนะคะ หรือจะได้สมหวังจริงๆนะ The Sun นะคะ การมั่นหมายแต่งงานนะคะ การสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะชาวกันนะพลังงานที่ขึ้นมาถือว่าดีเลยนะคะยังไงขอให้เป็นเรื่องราวความรักที่สมหวังนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ